พี่น้องวันนี้เขาสิมารับหัวเขาเจ้า มารับหัวมา ถามมาพี่น้อง เพราะว่าเขาเจ้าสีเขาเจ้าสีไล่บอหรือว่าจังใดมาเบิ่ง อยู่ต้นไหนวะ
โอ้ยยังไปอีก
ยังอีก
คันเขาจะจับขึ้นมานี่รับผิดชอบร่วมกัน
แน่
คือสิวางสัน
ใช่ปะ
ไปอีกยังว่าเอาขามมาแต่โค้งอยู่พูนอยู่ทางคอนกรีตพูนแหม
คูณ
อ๋อ มันก็มีแต่หลายเก็บถึงมาทำหุ้ง ตามมาพี่น้อง ตามมาตามมา
<laughs>
ที่ไหนล่ะ
มันก็ไกลโพดเว้ย
ข่อยบอกว่าเอาไม่เสา
พี่อยู่ฝั่งทางพี่
เฮ้
จั่งซี้
อย่าเห่ากันสิอย่าเห่ากันสิ
ไอ้หมานี่
ไม่ใช่หรอ
ใส่อยู่ไส
ใส่
ซอยนี้
หมากมันอยู่ใส่หมากมัน
หมากมาจั่งใดหมากหวดข่า
ใส่หัวขา
ใส่
อ๋อนี่บอ
หวี
โอ้คือสูงจังเลยเฮ้ย
ก็บอกว่าให้ให้เอาไม้สาวมา
ฮะ
เจ้าต้องขึ้นไปเลย
ไม่ขึ้นได้ปะ เดี๋ยวเดี๋ยวตัดก่อนตัดตัดคลิป
เอาแหละหมุนเก็บเอาต้นนั้นได้เด้อยิงเฮ็ดเนียน
ตัวไหน
แต่เด็กน้อยบ้านคอยนี่เบิดได้มือเดียวได้เด้นี่
โอ้ยพี่น้อง โอ้ย เมื่อยหลายพี่น้องเพื่อจะได้มาหวด เอาก็ก็
นั่นเด้นั่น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 
ไหน ใส่ดินี่
ข้างล่างเนี่ยเบอร์เกอร์จะเฮ็ด เป็นพวงอยู่นะตอนหน้าเจ้า ป้าน่ะเพิ่นสิซอยเอาซอยบ่ได้กินดอกไป
ซอยบ่ได้ปะ เอาดู พี่น้องผลงานพี่น้อง หมกหวดปลาเนาะบ้านเขาเอิญเนาะแม่นบ่ แม่นบ่น้อง หมกหวดปลาแม่นบ่
หอดตา
เออ
หมกหวดปลาเบิ่งเบิ่งผลงานยังยังเหลือหลายพี่น้อง
บักหวดค่ะ
เดี๋ยวมาเอาอีกเพื่อกินเบิด มามา โซนไหนโซนไหน สุดยอด ฮัลโหลเป็นไงที่
บ่
เป็นไงพี่น้องสวยงามบ่เบิ่งใกล้ๆเด้อ โอ้เมื่อยหลายเมื่อยหลาย
หน้าตาหน้าตา
หน้าตา ฮะไปลักของเขาเจ้ามา
ถ่ายแล้วแต่เราเดาว่าต้องติดถ่ายมัน
นี่บ้านน้ำห้องมาหยังเกาะ
รถค่ะ
มักหวดที่แรกว่ามักว่าบ่แม่นว่ะมักว่าบ้านใดเป็นจังซี่แต่ว่ามักว่ามักหวดอันนี้อำนาจเจริญห้องมักหวดนี่ แต่ว่าภาษาไทยบ่ฮู้ก็คือหมากหยังเนาะหมากหยังวะ
นี่เด้
บ่ฮู้แล้ว
มาว่ายังวะ
หมากว่าบ่ภาษาไทย
ลูกว่า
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 อันนี้คือภาษาอำนาจเจริญเท่าเนาะหมากหวดป้าแม่นบ่
บ่กดค่ะ
หมากหวดขาโอ้ยเว้ายากซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง